เรื่องราวของเวลาสาวที่ชอบดื้อดื้อดื้อดึมกับคนแปลกหน้าทำให้แฟนหนุ่มของเธอเห็นช่องทางทำเงินเลยติดต่อลูกค้ามหาเศรษฐีสูงวัยให้มาจัดนัดกระชับมิตรกับเธอแต่ทว่าเวลาก็ไม่ได้รู้สึกเห็นด้วยที่ฟอร์ดใช้รสนิยมของเธอมาหาเงินเธอจึงวางแผนแก้แค้นแฟนหนุ่มจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ When Will I Be Loved เปิดเรื่องมาในวันนี้เวลาได้เตรียมตัวอาบน้ำเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์งานและหลังจากอาบน้ำเสร็จเธอก็ไม่ลืมที่จะใช้เครื่องนวดนวดเป็ดน้อยของเธอจนเสร็จสมใจทางด้านของฟอร์ดก็รีบออกจากอพาร์ตเมนต์ไปทำงานในระหว่างทางที่ข้ามถนนเขาก็ดันเจอกับสาวผมบลอนด์อดีตแฟนเก่าของเขามาทวงเงิน เก้าพันสามร้อย ดอลลาร์ที่เขาติดเธอไว้เมื่อสองปีที่แล้วทั้งสองเถียงกันอย่างดุเดือดคนหนึ่งก็โกรธมากที่ติดต่อฟอร์ดไม่ได้เลยส่วนลูกหนี้อย่างฟอร์ดก็ไม่อยากที่จะจ่ายและฟอร์ดก็ชิ่งหนีออกมาจากนั้นเขาก็รีบไปหาบราดอนคู่หูของเขาซึ่งทั้งสองทำงานเป็นนายหน้าจัดหานักแสดงตัวประกอบให้กับคนดังเซเลบริตี้หรือแม้กระทั่งคู่นอนเรียกได้ว่ามีบริการครบวงจรกันเลยทีเดียวซึ่งบราดอนก็ได้จัดตารางให้ฟอร์ดไปเจอกับสามสาวรัสเซียที่เพิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลมาหางานทำเพื่อที่จะสแกนความสามารถจากนั้นก็ไปเจอกับแรปเปอร์เพื่อเสนอขายบริการทางด้านของเวลาก็ได้ไปเจอกับ Professor ฮาซันซึ่งเขาก็เป็นอาจารย์สอนในมหาลัยโคลัมเบียและยังเป็นนักเคลื่อนไหวเรื่องความเท่าเทียมของเชื้อชาติในสังคมโดยเฉพาะชาวผิวสีแอฟริกันอเมริกันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนผิวขาวก็ตามทั้งสองเดินสัมภาษณ์คุยกันแบบชิวๆและในจังหวะที่มีแฟนคลับหนังสือของ Professor เข้ามาทักทายเวลาก็แอบไปทักทายหนุ่มแปลกหน้าและขอเบอร์ติดต่อเพื่อนัดหมายจัดนัดกระชับมิตรกับเขาพอทั้งสองเดินคุยกันไปอีกสักพัก Professor ก็บังเอิญไปเจอกับชายผิวสีเลยอยากจะชวนเขามาร่วมเป็นนักเคลื่อนไหวด้วยกันแต่ก็ถูกชายคนนั้นปฏิเสธอย่างเยือกเย็นและในระหว่างนั้นเวลาก็ไปคุยกับชายแปลกหน้าอีกคนซึ่ง Professor ก็สังเกตเห็นพฤติกรรมของเธอเขาก็เลยถามเธอเกี่ยวกับรสนิยมการดื้อดื้อดื้อดึมเพราะเขามองว่าถ้าเวลาจะต้องมาทำงานกับเขาในฐานะผู้ช่วยทั้งสองก็ต้องเปิดอกคุยกันอย่างสบายใจและเวลาก็ได้แอบหยอด Professor ว่าถ้าอยากจะจัดนัดกระชับมิตรกับเธอเธอก็ยินดี Professor ก็หัวเราะชอบใจทางด้านของฟอร์ดก็ไปเจอกับสามสาวรัสเซียแทนที่จะได้คุยเรื่องงานพวกเธอก็ลงไปคุยกับไส้เดือนพยองเดชให้ฟอร์ดแทนส่วนเวลาหลังจากคุยกับ Professor เสร็จเธอก็เดินไปตามทางเรื่อยๆเพื่อที่จะหา contact เพื่อนไว้จัดนัดกระชับมิตรกันจนไปเจอกับนักร้องสาวคนหนึ่งซึ่งเวลาก็ชื่นชอบผลงานเพลงของเธอมากๆและกะจะชวนเธอใช้เป็ดน้อยดวลเดือดกันแต่ทว่านักร้องสาวก็มีนัดกับหนุ่มๆซะก่อนพอเดินต่อไปอีกเวลาก็เจอกับสองคู่รักทะเลาะกันเพราะแฟนหนุ่มคนนั้นแอบเล่มองเวลาเธอเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบเดินหนีออกมาทางด้านของฟอร์ดหลังจากเขาเผด็จศึกกับสาวๆเสร็จเขาก็รีบไปเจอกับแรปเปอร์แต่ทว่าแรปเปอร์นั้นไม่สนใจ จะรับบริการจากฟอร์ดเพราะดูไม่น่าเชื่อถือหลังจากกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เวลาก็ enjoy กับการจัดห้องและแม่ก็โทรมาถามเธอถึงเรื่องอพาร์ตเมนต์ใหม่ที่แม่เพิ่งซื้อให้ซึ่งพ่อแม่ของเวล่านั้นค่อนข้างที่จะมีฐานะร่ำรวยหลังจากนั้นเพื่อนบ้านสาวที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันก็ได้โทรมาทักทายแล้วทั้งสองก็นัดมาทานข้าวกันตอนห้าโมงในขณะที่ทำอาหารเวลาก็ได้ถ่ายวิดีโอเพื่อนสาวไปด้วยพร้อมกับชมเธอว่าสวยและเซ็กซี่ทำเอาเพื่อนบ้านถึงกับเขินจนเธอนั้นเข้าไปหลบอยู่ในผ้าม่านเวลาอดใจไม่ไหวเลยขอจูบเพื่อนบ้านไปหนึ่งทีซึ่งสาวเพื่อนบ้านก็ไม่ขัดจากนั้นเวลาก็ลงไปคุยกับเป็ดน้อยของสาวเพื่อนบ้านและสองเป็ดน้อยก็ดวลเดือดเชือดกันอย่างเร่าร้อนเมื่อฟอร์ดนั้นชวดงานจากแรปเปอร์เขาก็ไปหาลูปอเจ้าพ่อสื่อรายใหญ่จากอิตาลีที่เดินทางมาทำธุรกิจที่อเมริกาฟอร์ดเดินเข้าไปทักทายรูปอและพยายามจะ present ตัวเองทันใดนั้นเด็กในสังกัดของเขาก็เดินเข้ามาทักทายฟอร์ดโดยไม่รู้จักกาลเทศะฟอร์ดก็เลยไล่เธอกลับไปก่อนค่อยคุยกันทีหลังซึ่งหลังจากฟอร์ด present ตัวเองเสร็จลูปอก็สนใจอยากจะใช้บริการเขาโดยเขาต้องการผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาต้องสวยเก่งและมีเสน่ห์ฟอร์ดก็รีบตกลงรับปากทันทีซึ่งฟอร์ดก็นึกถึงใครอื่นไม่ได้นอกจากเวลาแฟนสาวของเขาเพราะเธอมีครบทั้งฐานะทางสังคมบวกกับเวลาเธอมีรสนิยมชอบจัดนัดกระชับมิตรกับคนแปลกหน้าอยู่แล้วก็ไม่น่าจะยากที่เธอจะตอบตกลงว่าแล้วฟอร์ดก็รีบไปหาเวลาและพยายามจะเอาใจเธอพร้อมกับเล่าเรื่องของลูปอให้เธอฟังเพื่อโน้มน้าวให้เธอยอมจัดนัดกระชับมิตรกับลูปอซึ่งเวลาก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่แฟนหนุ่มนั้นแอบตกลงกับลูปอก่อนที่จะถามความสมัครใจของเธอซึ่งเวลาก็ดักคอฟอร์ดว่าการตกลงครั้งนี้มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่หรือไม่ซึ่งฟอร์ดก็ยอมรับว่าตกลงราคาไว้ที่ หนึ่งแสนดอลลาร์เวลายิ้มมุมปากพร้อมกับตกลงยอมจัดนัดกระชับมิตรกับลูปอตามที่ฟอร์ดต้องการและฟอร์ดก็ดีใจมากพร้อมกับจัดดื้อดื้อดื่มสุดเร่าร้อนเพื่อเอาใจเวลาวันต่อมาพ่อแม่ของเวลาก็มาเยี่ยมอพาร์ตเมนต์ใหม่แต่ก็มาได้แป๊บเดียวพ่อก็งอนกลับบ้านเพราะว่าเวลาไม่ยอมให้พ่อไปทานข้าวทำความรู้จัก professor ซึ่งดูเหมือนว่าพ่อจะห่วงลูกสาวมากในเวลาต่อมาลูปอก็มาเจอเวลาที่อพาร์ตเมนต์ตามนัดพอลูปอเข้ามาถึงเวลาก็ซักถามลูปออย่างละเอียดว่าเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรมีเงินเท่าไหร่ซึ่งน้ำเสียงของเธอค่อนข้างฟังดูไม่น่ารักแต่ลูปอก็ใจเย็นและค่อยๆคุยกับเธอระหว่างคุยกันเวลาก็เดินไปหาอะไรดื่มบางทีก็นั่งสูบบุหรี่บางก็นั่งวาดรูปใบหน้าของลูปอซึ่งลูปอก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขารวยพอที่จะสามารถจ่ายให้เธอได้ หนึ่งแสนดอลลาร์ตามที่ตกลงกันไว้พร้อมกับโชว์เช็คให้เธอดูซึ่งเวลาก็ยังไม่พอใจเธอบอกให้ลูปอออกไปสูดอากาศสักพักแล้วค่อยกลับมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ที่ให้เธอประทับใจแล้วเธอจะยอมดื้อดื้อดื้อดึมด้วยในระหว่างรอเวลาก็วาดรูปฆ่าเวลาสักพักลูปอก็กลับมาพร้อมกับถุงช้อปปิ้งที่บรรจุเงินสดหนึ่งล้านดอลลาร์และเอ่ยถามเวลาว่านี่พอจะทำให้เธอพอใจได้ไหม เวลาเงียบพร้อมกับถอยหลังพิงกำแพงในตอนนั้นลูปอคิดว่าเขาคงพลาดแล้วเลยเดินตรงกลับไปยังประตูทางออกแต่เวลาก็เรียกเขาไว้เสียก่อนจากนั้นลูปอก็เดินกลับมาหาเวลาและจูบเธอพร้อมกับเดินตามเธอไปยังที่นอนแล้วลูปอก็ค่อยๆบรรจงถอดรองเท้าให้กับเวลาแล้วก็จัดการลงไปคุยกับเป็ดน้อยของเธอแล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันหลังจากเสร็จภารกิจเวลาก็ได้ไปเช่าตู้เซฟเพื่อเก็บเงินสดหลังจากนั้นเธอก็บังเอิญเจอกับฟอร์ดเธอพยายามวิ่งหนีฟอร์ดก็วิ่งตามพร้อมกับถามว่าเป็นยังไงบ้างกับลูปอเวลาก็ด่ามาต่อว่าฟอร์ดที่นัดตะแก่หัวงูให้กับเธอเสียทั้งตัวแถมยังชักดาบไม่จ่ายเงินอีกต่างหากฟอร์ดก็พยายามปลอบเวลาให้ใจเย็นๆไปนอนรอที่อพาร์ตเมนต์ก่อนเขาจะไปเคลียร์กับลูปอเองพอฟอร์ดเจอลูปอที่กำลังคุยธุรกิจกับคู่ค้าเขาก็เข้าไปขัดจังหวะพร้อมกับโวยวายเสียงดังลั่นทวงเงิน หนึ่งแสนดอลลาร์ซึ่งลูปอก็ได้บอกให้ฟอร์ดใจเย็นๆและแยกไปคุยกันที่อื่นซึ่งลูปอก็บอกว่าเขาจ่ายให้เวลาไปแล้วหนึ่งล้านดอลลาร์นอกเหนือจากนี้ฟอร์ดก็ต้องไปคุยกับเวล่าเองซึ่งฟอร์ดก็ไม่รู้จะเอายังไงเลยขอให้ลูปอยืนยันต่อหน้าเวลาซึ่งเขาก็ยินดีทางด้านของเวลาก็นอนเล่นฟังเพลงอย่างสบายใจทันใดนั้นพ่อของเธอก็โทรมาย้ำเรื่องนัดทานข้าวตอนเย็นและจากนั้นฟอร์ดก็โทรมาบอกให้เธอเปิดประตูเวลาสูดหายใจลึกๆเพื่อเตรียมตัวรับมือสักพักฟอร์ดก็เดินเข้ามาพร้อมกับลูปอเพื่อถามเรื่องเงินซึ่งเวลาก็ตีหน้าเศร้าและบอกว่าเธอยังไม่ได้เงินเลยแต่ลูปอก็ยังยืนยันว่าเขาให้เวลาไปแล้วหนึ่งล้านดอลลาร์แถมยังคุยกับเวลาไว้ว่าจะนัดเจอกันอีกแต่พอเขาเจอแบบนี้ก็เสียความรู้สึกมากในตอนนี้ฟอร์ดเชื่อเวลาสนิทใจและหันไปต่อว่าลูปอพร้อมกับขู่ให้เขาจ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้ซึ่งเวลาก็นั่งสวยๆดูทั้งสองทะเลาะกันอย่างสะใจแต่ลูปอไม่ยอมพร้อมกับถมน้ำลายใส่หน้าของฟอร์ดฟอร์ดโมโหมากเลยต่อยลูปอจนล้มหัวฟาดชั้นเครื่องเสียงมั่งเท่งคาทีเวลาก็ตกใจนิดหนึ่งก่อนที่เธอจะตั้งสติและเดินไปโทรศัพท์แจ้งตำรวจว่ามีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นพอฟอร์ดได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจพร้อมกับแย่งโทรศัพท์จากเวล่ามาเพื่อจะบอกเจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะเจ้าหน้าที่วางสายไปแล้วพอตำรวจมาถึงก็ได้จัดการเก็บศพของลูปอส่วนฟอร์ดก็โดนจับข้อหาจงใจฆาตกรรมตามที่เวล่าพยานในที่เกิดเหตุได้ให้ปากคำไปฟอร์ดก็ตะโกนโวยวายว่าตัวเองบริสุทธิ์แต่ก็ไม่มีใครเชื่อจากนั้นเวลาก็เดินไปโทรหาแม่ด้วยน้ำเสียงที่เศร้าซึ่งแน่นอนเธอแค่ต้องการแสดงให้เจ้าหน้าที่เห็นว่าเธอเสียใจมากหลังจากนั้นเวลาก็อาบน้ำเตรียมตัวเพื่อออกไปทานมื้อเย็นกับครอบครัวและเธอก็มองไปที่กระจกพร้อมกับยิ้มให้ตัวเองแล้วหนังก็จบลงขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ